สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดรายละเอียด รัฐแจกให้อีกคนละ 10,000 เปิดรายละเอียด รัฐแจกให้อีกคนละ 10,000 เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 64 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรี และได้มีการเสนอให้มีการอนุมัติโครงการเพื่อช่วยเหลือกลุ่มอาชีพ ผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน 65 ปี ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ตามพรบประกันสังคมทั้ง 29 จังหวัด และได้รับความช่วยเหลืออย่างครอบคลุมและทั่วถึง โดยให้มีการช่วยเหลือคนขับแท็กซี่รายละ 10,000 บาท เป็นจำนวน 16,000 ราย และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท เป็นวงเงิน 16,000 ล้านบาท ตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอ และอย่างไรก็ตามสำหรับรายละเอียดและกำหนดการจ่ายเงินเยียวยา จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากsiamtopic.com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ